พี่มาช่วยกันขนอันนี้ก่อน
ผีมันจะไม่มาใช่ไหม เฮ้ยถ้าผีมาเราก็จะได้นี่ไง
ไม่มา
ได้เงินเพิ่ม
ใช่
แล้วทำไม
ซึ่งมันใกล้แค่นี้มันคงไม่ชนอะไรขนาดนั้นหรอกพี่นี่ไง
อ่า ทำไมวิบใส่หัวหมูอะ
หืม
ใส่หัวหมู
เข้ากับโบข้างหลังไงพี่น่ารักปะ
<laughs> มัน
น่ารักไหมหนูน่ารักไหม
มันไม่ได้เป็นหุ่น
หนูน่ารักไหม
อ่ะน่ารักก็ได้น่ารักก็ได้อ่ะ
จริงนั่นแหละพี่หนูต้องการคำนั้นนั่นแหละ
โอ้โห
เวลาเด็กผู้หญิงถามว่าน่ารักไหมพี่ต้องตอบแค่ว่าน่ารักนี่
น่ารักครับอ่า
นั่น นั่นแหละคือคำตอบที่หนูต้องการพี่ พี่มัน
เออสองหมื่นก็เงิน ถ้าเกิดเหลือหมื่นหนึ่งก็เงิน
มันลบศูนย์นะพี่
อันไหนคือดู อ้าวใช่หรอ
คือพอมันกระแทกแล้วมันลบศูนย์นะพี่ลองกระแทกกันดูดิ
เฮ้ยแต่พี่เห็นอ๋อเออใช่ใช่ <laughs> พี่คิดว่าเห็นราคาว่าเป็นศูนย์พี่เห็นสองหมื่น มีคนโกงเกมครับ
กระแทกแล้วมันลบศูนย์อะ เพราะว่าเราใส่อันนั้นอะ item resist อะยี่สิบสองอะโคตรโกงอะ
โอ้โห ดีนะที่ไว้วางใจให้อัปเกรด ไม่ต้องมีแล้วกล่องแดงเนี่ยลากไปเลย <laughs> ศูนย์บาท ไม่มีการสูญเสีย
บอกแล้วพี่ดูดิ
โกงเนาะ
ถ้าหนูคนแก้วมันจะได้ยินเสียงปะ
มันก็ได้ยินเหมือนเดิมแหละแต่ว่าเสียงไมค์เบาเอ้ยเสียงแป้นพิมพ์เบาเพราะว่าปลายเอาไปไว้ตรงขาใช่ไหมล่ะ
โอ้ยพี่พี่ช่วยหน่อยพี่พี่ช่วยหนูหน่อย
หนูไปเอากาแฟมากิน
พี่ช่วยหนู
โอ้ยพี่โดนจับแทนแล้ว ออกตรงไหนเนี่ย เฮ้ย <laughs>
วอตอ้าว
ไปช่วยด้วยไป โอ้ยฉันไอหุ่นเวนอ้าว
ไหวไหมเนี่ย
อ้าวอ้าวอ้าว
ไหวไหมนี่
ไปกดคิวไป ไป
กดคิวแล้ว
พี่วินโดนต่ออีกเออเอา
ไปออกมา ล้างแล้วล้าง
หลุดแล้ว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 
พี่วินหัวละโลหน่อยพี่
แล้ว พี่
พี่วินหัวละโลหน่อยพี่
พี่วิน
น่าสงสารเขาเลย
พี่พี่ชุบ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 หน่อยได้ไหมชุบพี่โอเร็ว
ถามไปสักพักนึงแล้วนะไม่รู้เหมือนกัน แล้วเรา
หัวละโลเลยพี่ สูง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 
สูงสูง
เฮ้ย
ได้อยู่
หัวแล้วเรา หัวแล้ว
<laughs>
หนูละโล
เรา
นี่มันเข้าไปในฝันหนูนั่นแหละ
ขอเลือดหน่อย ขอเลือดหน่อย
พี่ไม่ไลฟ์หรอวันเนี้ย
พี่ไลฟ์แล้วไม่ใช่หรอหรือว่าไลฟ์ไม่ขึ้นนะ
ไป
เอ๊ะเห็นไหม อ๋อขึ้นแล้ว
อ่า YouTube มันไม่แจ้งเตือนหรอกมัน
หนูเป็นหนูเป็น Reaper เดี๋ยวหนูให้ให้เลือดแต่ไปฆ่าปีศาจกับหนู
โอ้ดังดังดัง
ได้เลย
เดี๋ยวหนูบอกเพื่อนตื่นมาดูไลฟ์กัน
YouTube เขาไม่แจ้งเตือนเพราะว่าเขาไม่อยากให้พี่ไม่อยากให้ใครมาดูพี่ยังไงล่ะ
หนูบอกเพื่อนให้ตื่นมาดูไลฟ์กัน
<laughs>
อาจจะแรงไปหรือเปล่า
แล้วเราควรกดได้แล้ววะของเต็มแล้วเนี่ย checkpoint แรกเจ็ดหมื่น ฮัลโหล เอาดีๆ checkpoint แรกเจ็ดหมื่นนะ
มันแตก <laughs> แตกง่ายอ่ะพี่หนูโยนลงพื้นปุ๊บแตกเลย
ใช่ของมันแตกง่าย นะ ไปเลยปะ
หนูแบ่งเลือดให้ก่อนพี่เลือดเท่าไหร่
สามสิบครับ
โอ๊ย
โอเคขอบคุณครับ เฮ้ยมีผีมีผีไปฆ่าผีกัน
โอ๊ย เราจะไม่ไปหา checkpoint ก่อนเหรอพี่ว่าต้องไปทางไหนบ้าง
อุ้ยปืนพี่หายไปเลยพี่ตกตายไปทีนึงอ่ะ
ปืนมันกระเด็นไปไหนไม่รู้อะ
น่าจะล่วงไปด้านล่างแล้ว ใช่ไหม
ไม่มีเพื่อนเจอเพื่อนอีกคนนึง
พี่ช่วยกันอุ้มลงปะถ้างั้นนะ
ที่มีเพื่อนเรา โอ้
<laughs> พี่บินออกมาทำไมพี่ โอ้ย
ที่มันแอบตีพี่
อุ้ย น่า checkpoint น่าอยู่แถวนี้นะ
สถานที่ใกล้สุดนั้น
โอเคเออ
เอา
อืม
เฮ้ยกดแล้วก็เอา ขายไปด้วยปะขายเป็ดไปด้วยปะ
ได้แต่ว่าอันเนี้ยมันต้องยกไปสูงสูงอะ
อ่าอ่าอ่าเอ้า เป็ดทำอะไรอ่ะ
อะไรอะไรร่วงอ่ะ กดเลยไหม
ต้องต้องให้เป็ดอยู่ด้านในอ่ะ เอ้ยแต่พี่ว่าตรงนี้ก็น่าจะโดนทับนะ
คือเป็ดมันตามหนูพี่
ใช่
อันนี้ตรงนี้ได้ไหม
ถ้ามีรถเข็นรถเข็นมาชนได้ปะ
เอามันวิ่งหนีไปแล้วพี่
เอ้า เฮ้ย
ปล่อยมันไปเถอะ
มันรู้ว่าเราจะฆาตกรรมมันยังไงล่ะตัวนี้ไม่ฉลาด
หนูเคลียร์กล่องก่อน ไม่หนูไม่ใช้
ยังคนไม่หยุด
อืม ไม่หนูเพิ่งเอาไป มันร้อนไงอยู่หนูต้องค่อยๆกิน
เอาละ มันร้อนก็เป่าเอาถ้าเกิดเอา
อัน
แล้วพี่ก็ลืมรับเงินเลยเนี่ย
อันนี้พี่วิน อันนี้พี่วินตัวจริงปะเนี่ยไม่พูดเลย
ตัวจริงตัวจริงมีชื่อด้วย ตัวจริงแล้วแหละ
แล้วครับหมดหมดอะไรนะหมดหมดอัปเกรดอ่า มีมิกมีชื่อ
โอ้ย มันจะพัฒนาขนาดนั้นเลยเหรอให้มันแต่งตัวได้ด้วยเลยปะล่ะ
โอ้โห ถ้าเป็นจริงเนี่ยไม่ต้องอยู่แบบอ้า
ไปเร็วพี่ อุ้ย
ลงเกิดเลย
น้ามาแล้ว
มีเอนาด้วย
ไอ้นะ ไอ้นะ ให้น้ายิงนี่หน่อยน้าไม่ยิงอ่ะ
พี่เราเอาอันนี้ออกมาก่อน เดี๋ยวมันแตก
หืม
นะนะนะ อุ้ยเอา
เฮ้ย
หนูรับแล้ว หนูรับแล้ว
ขอจับเป็ดได้ไหม ขอรูปหน่อยได้ไหมมันน่ารักมากเลย
โอ้ยแม่
โอ้ยไม่ เราจะช่วยกันอุ้มมัน เราจะช่วยกันอุ้มมันลง เออ นี่เนี่ย
ผมว่าไปแล้วเป็ดไปแล้วเป็ดไปแล้ว
อุ้ยรับไม่ทัน ปึ๊บ
เป็ดไปไหน
อุ้ยสวยมาก
โอ้หกพันหกหกพันสามด้วยเหรอ แพงกว่าไอ้นั้นอีก แพงกว่าไอ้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 ตัวลมๆอีกอะ
ใช่ มันเป็นตัวที่ทำ damage ได้ค่อนข้างแรง
มันมีไอ้น้าอยู่นี่พี่ไอ้น้าไปแล้วเหรอ
ได้พี่วินจัดการนะพี่ เอ้า พี่
เออพี่วินเดทนี่
ไม่ใช่พี่วินอันนี้น้องปาย
อ่ะ
ไหนพี่วินหัวละโลหน่อย
ฮัลโหล
พี่ไม่ท่องคาถาเหรอ
โอ้โห
เฮ้ย
ได้ไงอ่ะ พี่คือพี่คือพี่ใส่มอดอะไรวะเนี่ยคือ what the fuck
ไม่มีใครรู้เลยพี่ยังทำไม่เป็นเลยพี่วินทำได้ไง
เออ
เฮ้ยแต่ดีนะเป็นคอนเทนต์นี่
มันเป็นความลับของเป็นความลับของของพี่เขา
โห
ไม่ได้ติดทุกครั้งนะมันถ้ามันไม่ติดก็คือไม่ติดปล่อยไปยาว
อะไรก็ กระบวนท่าลับ
ถ้าพี่วินตายคนเดียวคือจบเลยไม่มีคนชุบเลย
เรา พี่เราต้องไปหา checkpoint อันที่ลึกที่สุดก่อน หนูจะวิ่งนะ
อ่า
ลงลง
ยืนมองพี่ซะคิดว่าเป็นอุ้ย เลือดมีเก้าสิบอ่ะ
ท่านเรา โอ้ อะชอบ
เฮ้ยจังหวะธรรมชาติ เอาไงเนี่ย เออ เออ อู้เจ็ดพันสี่เลยอ่ะ ไอ้นะคือแบบแพงมาก
คือหนูเลือกแปดสิบเจ็ดอะพี่ กระโดดหลบจังหวะธรรมชาติจัด
<laughs> อย่างนี้โดนคนละนัดน่าจะไปหวัน
เฮ้ยจุดขายตรงนี้
ตัวอะไรอ่ะ
อันหนึ่ง
อ๋อ จุดขายอย่าเปิดอย่าเปิด อันนี้ไว้ที่หลังสุดเลย มันใกล้ยานเรามากๆ เดี๋ยวนี้เราเล่นกันแบบทีมงานคุณภาพยังไงล่ะ เฮ้ย อ๋อ ตรงนี้มีของอันนึง อุ้ย พี่วิน
ก็บอกของอันหนึ่ง
หัวละโลพี่ หัวละโล
เป็นไรเรา
โดนแบนโขกหัวตายเลย <laughs> ไป เฮ้ย
ภาพจำยังชัดเจนเหมือนที่หนูเคยดูเลย
เอาเลือดไป เอาเลือดไป โดนพี่วินปลุกจากความตาย
กำลังโซยกาแฟอยู่เลย มาดิ
อ๋อ ที่แท้คืออยากพักนี่เองว่าแล้ว เอาทำไมเอาหัวกระทุ่มแหวน
ไม่ไม่เกี่ยวหนูจะเดินพี่ทุ่มเอง เดี๋ยวหนูทุ่มพี่บ้าง
มันใส่ไม่ได้แล้ว อุ้มไป checkpoint นู้นเถอะ ไม่รู้ไงมีคนเปิดแล้วไง คือตอนเนี้ยเราจะเอานี้ไปยังไง หรือว่าเอาไป checkpoint นี้ก็ได้นะปาย เอาไว้ที่หลังก็ได้นะ ไม่เป็นไรหรอก เพราะ checkpoint นี้ใกล้ๆไง
มันอยู่ ฝั่งนู้น
นี่นี่พูดถึงว่า checkpoint เนี้ยไว้สุดท้ายก็ได้ไม่เป็นไรไง เนาะ
อันนี้ อันนี้ไว้สุดท้าย
ใช่แต่ว่า
แล้วก็เอาเอาหนูเอาอันนี้ไว้ที่สองเพราะว่ามันเป็นทางแบบทางเดินยากอะ
อ่า
แล้วก็อันที่สามไกลสุดแต่ว่ามันเดินง่ายกว่า
เราจะเอาไหนดี
นี่นี่หนูเปิดแล้วหนูเปิดแล้วพี่
ป่ะ เฮ้ยลูกแก้วมันจะไปถึงไหมเนี่ย เหมือนมันจะหล่นนะเนี่ย พี่
นั่นนึงนะ
ถือลูกแก้วไปแล้วกัน
อะไร พี่เข็นรถเข็นหนูถือลูกแก้วเลยค่ะ
กิน อ่าอ่าอ่า
อย่าทักอย่าทักอย่าทัก
<laughs>
อ่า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 
อย่าทักอย่าทัก หนูพยายามกินให้เงียบสุดแล้ว
<laughs> อ่า กินจะได้แบบตื่นๆ
เงิน
จะได้เล่นแบบยาวๆ พี่ขอกินบ้างแล้วกัน แต่ไม่อยากทำเสียงดังอ่ะ เกรงใจคนอ่ะ เฮ้ย ใครเขาแวนรถมา
โอ้โห หนูได้ยินเสียงเหมือนน้ำแข็งนะ
พี่วินพี่เอาเลื่อยไปถูพื้นทำไมพี่
แข็ง
พี่ใช้อาวุธผิดประเภทแล้วนะ พี่ต้องไปหาไม้ถูพื้น
มีน้ำแข็งหรือเปล่าที่พี่กินอ่ะ
มี แต่ว่า มันได้ยินเสียงเข้าเหรอ
อุ๊ย
ใช่
พี่อุตส่าห์กินเบาๆ
เสียง
ที่เราง่วง
แล้วนะ
กระทบกัน
ไปแล้วจ้า เย่ กดเลยไหมล่ะ
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
เฮ้ย มีผีมาเหรอ
อุ๊ย
เอ้า
อิปปี้อิปปี้พี่
อะไร เฮ้ย โอ้ ตกใจหมดเลยพี่
อะไร what happened
<laughs> นึกว่าพี่วินล่วง นี่อย่างแม่นเลย เฮ้ยเฮ้ย โอเคครับโอเคครับได้แล้ว
แต่มันบินอยู่อ่ะแต่มันบินเพดานมันเลยบินขึ้นไม่ได้
โอเค เราถือของอะไรของเราวะเนี่ย นี่แหละ ศูนย์บาท ยืนอู้งานอีกแล้วไม่ช่วยกันหาของเลย ข้างล่างหมดแล้วเหรอครับ
แล้วเอ๊ะเอ๊ะ
อุ้ย ฮึบ <laughs> โอเค ไม่อยากเดินผ่านในห้องนี้บ่อยเลยอะเอาจริงนะ มันค่อนข้างจะน่ากลัว
หนูชอบตกทุกรอบเลย
มันเป็นห้องอาถรรพ์ไม่ว่าใครก็ต้องเคยตายห้องเนี้ย พูดถึงคนเล่น R.E.P.O. ทุกคนนะ มันต้องมีคนตาย ห้องนี้ไม่ต่ำกว่าสิบรอบ หนึ่งแสนหนึ่ง checkpoint ที่สองนะจ๊ะหนึ่งแสนหนึ่งอย่างนั้นเหรอ
มีกล่องใกล้ๆอีกอันหนึ่งอะเอากล่องก่อน
นี่ก็ชอบเดินบ่อยจังเลย ไม่อยากเดินผ่านทางนี้เลย เฮ้ยข้างหน้ามีผีด้วยครับเราจะไปฆ่าผีกัน ผีตัวอะไรอ่ะ ผลักมันลงไป ผลักมันลงไปโอเค ของไป checkpoint นี้ก็ได้ครับ เดี๋ยวรอจังหวะธรรมชาติไม่น่าจะได้ละถ้าเกิดลูกแก้วไปเด้งอยู่ตรงนั้นนะพังแน่นอน รู้เรื่อง เอาคอมไปดีกว่า ตอนแรกไว้ checkpoint นี้ไม่ต้องละ เอ้า ใครอะ
อ๋อไม่ใช่พี่โอ๋อะ
กูบีบอยู่แสดงว่าน่าจะเป็นหัวปลายนะปลายเสียชีวิตแล้ว ปลายเสียชีวิตแล้ว อ้าวปลายอยู่นี่เหรอ
ใช่
ถ้างั้นก็พี่วินเสียชีวิตแล้ว <laughs> หัวขาวๆเหมือนกันแล้วจะรู้ไหมใครเป็นใคร เออพี่วิน เอาหัวพี่วินหน่อย
ไม่นี่
พี่เด้งอยู่
ได้แล้วได้แล้ว
เด้งอยู่เด้งอยู่โอเคเอ้า
นะ
อ้าวไป
จับไม่ได้เหรอ
ไปไปไปคว้างหัวพี่วินทิ้งทำไม
ไม่ได้ขว้างหนูเดินไปแล้วอยู่ดีหัวพี่วินก็มีชีวิตแล้วกระทึบลงไปข้างล่าง
หยิบแล้วหยิบแล้ว
โอเค หัวพี่วินขึ้นมามีชีวิตเหรอ
อ่าฮะก็กล่าวขับซ่า
มันแบบอยู่ดีมันก็กระเถิบลงตกลงไปข้างล่าง
อืมแสดงว่าเขายังไม่อยากตาย
ถ้างั้นหนูชุบแล้วนะพี่เอาพี่วินขึ้นมาดีกว่า
ชุบเลย ชุบเลยชุบเลย
อุ๊ย กล่องมันจะโดนทับปะเหมือนมันเกินเลยอ่ะ
ได้ได้ได้ไม่เป็นไรหรอก ใครเขาเคาะอะไรเป่ง เนี่ยพี่วินยังมีชีวิตอยู่นะนะหัวกระเด้งกระเด้งอยู่นะ เป็นยังไงพี่
โอ้ยน่าเลย เจริญ
หนูไปเปิด
<laughs>
checkpoint อันที่ไกลที่สุด
เอา จะไปพร้อมกันหรือว่ายังไง
พี่เดินตามมา
อย่ายืนตรงนี้ได้ไหมพี่ขอละ เดี๋ยวเดี๋ยวเขียนชนลงไปตายอีกยุ่งอีก อ่า ลงไปเลย
อืม
โปรดเดินทางด้วยความระมัดระวัง มีผีไหม
เจอของชิ้นใหญ่แถวนี้นะฮะตอนนี้
เฮ้ยทำไมรอบนี้แมปเล็กจังเลยแล้วก็รวยมากๆด้วยอ่ะ แล้วก็เล่นง่ายมากๆด้วยอ่ะ เออปกติมันกดดันกว่านี้เยอะเลยนะ ชิวจัด เอาจริงนะที่เราเติบโตเร็วขนาดนี้เพราะว่าเนี่ยแหละ รีซิตอัปเกรดนี่แหละโห
โอ้ยโอ้ย
ของแทบจะไม่พังเลยกล่องแดงก็ไม่ต้องซื้อเลย โอเคได้แล้วจะขายเลยไหม
ของมีตั้งเยอะพี่เรายังปล้นบ้านเขาไม่ครบหมดทุกส่วนเลย
อ๋อยังปล้นบ้านไม่ครบถ้างั้นเอารถเข็นออกไปแล้วกันเอาถุงเงินไว้นี่
อ่ะ รับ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 หน่อย
แบบนี้
ไปเราจะรถเข็นไปใส่ของกันดีกว่า
พี่พี่ พี่ คือพี่ของมันไม่แตกก็ไม่ใช่หมายความว่าพี่จะกระทุบทิ้งมันได้นะพี่
เขาจะเปิดฝาขวด เขาหิวน้ำคอแห้ง เฮ้ยใครเคาะประตู
พี่วินขอ
เฮ้ย ตัวปลอม ตัวปลอม ตัวปลอม
พี่วินตัวปลอมเฉย อ้าว แล้วอ้าว
อ้าว อุ้ย มันมันมีที่พอใส่ไหมเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอเด็กเออ จุ่ม อ้าว
อะ
ที่เราไม่มีปืนยาสลบใช่ปะมันมีมอนอยู่ข้างหลังอะ
พี่ทำล่วงไปแล้ว พี่พี่วิน <laughs> เออแล้วเรา
ข้าประจำนะ เออเรา
อุ้ย จริง อุ้ย
ลืมไปว่า
ลง
ลืมไปว่าข้างหลังมีหลุม
หมอบหลบแบบดิจิตอล mimic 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 ทุกคนระวัง mimic ยืนมองอยู่ หน้านิ่งเลย หน้านิ่งนี่ไอ้หน้านิ่ง มันไม่ลงมันไม่ลงจุ่มมัน จิ้มจุ่ม เอาว่ะ
ยิปปี้บินขึ้นมา
<laughs>
ไอ้ยิปปี้บินได้ what the fuck
เฮ้ยลูกลูกโป่งมา
ยิปปี้ตามเรามา
ตัวตัวตัวเป่าลมมาตัวเป่าลมมา นี่แล้วก็ลงไปเลย เฮ้ยมันไม่ลงอ่ะ มันตัวมันนุ่มอ่ะ ตัวมันนุ่มอ่ะ ตัวมันนุ่ม อ่าสวยมาก
เล็กน้อยน้อยเล็กเล็กน้อย
ทำไมต้องผวนนะ <laughs>
ไม่รู้ หนูเป็นคนไทย อุ้ยเอ้า
ไม่ทันละ เอาไป checkpoint สุดท้ายก็ได้ไม่เป็นไร เนาะ อ้าว checkpoint สุดท้ายอยู่ตรงไหนอะ
อยู่อยู่หน้าบ้านเราเลยพี่
ไอ้น้ามาไอ้น้ามาไอ้น้ามา ไอ้น้ามา ฮ่าฮ่าหลบไอ้น้ายิงข้าพเจ้าไม่โดนหรอก หลบมุม เอ้าลูกแก้วหายเลยพี่ แก้วหายไปเลยครับทุกคน ดีดอ่ะฮ่าฮ่าฮ่าเอ้ยมีอีกแล้วเหรอพี่พิน
เฮ้ยตัวปลอมตัวปลอม
ตัวจริงกันลงไปก่อนแล้ว เอา
เฮ้ยฟื้นว่าฟื้นฟื้น
โอ้แล้วเรา
โหโลโหละโลโหละโลโหละโล
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟื้นมาแล้วเขาหล่นลงไปอีกนะเอาที่ลงลง
โหละโลโหละโลโหละโล ฟื้นฟื้นพี่วินฟื้นเร็วโหละโลโหละโล โหละโล
เฮ้ย
อุ้ย
ถามจริง
เฮ้ย
เฮ้ย
พรแห่งหัวแล้วเรา
เฮ้ย
ทุกคนอึ้ง มาดูอึ้ง
เฮ้ยเฮ้ยเด็กของของ
ไปข้างหลังข้างหลัง
เฮ้ยไอไอเด็กเป็ดนี่
นี่แน่ เออเอ้ยเอ้ยลูกแก้ว หยิบไม่ได้
เป็ดกลับมาแล้ว
ปึ๊บ
พี่ต้อง
เฮ้ยเฮ้ยไปแล้วเว้ย
พี่ไปแตะเป็ดทำไมล่ะ
ไปแล้วโอ้โห ไปแล้ว พี่ไม่ทันจับมันเลยมันโดนลูกแก้วโหกหัว เย้ปี
เรียบร้อย
เอา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันโดนลมมันโดนลมมันโดนลมก็บ้าแล้วทุกคนหลบไป <laughs> วงแตก เอาไงเป็ดตัวนี้ดีเมื่อกี้พี่ไม่ได้จับมันลูกแก้วโขกหัวมันแล้วมันก็เลยไล่กัดพี่ อย่ามั่ว
มันแค้น
ไม่อยากผ่านห้องนี้เลยอ่ะผมว่าผมเลี้ยวดีกว่า เราเลี้ยวดีกว่า
โอ้โหออกแล้วเนี่ย
อ่า ไปพี่ฝากอันนี้ได้ไหมอ่ะ
เฮ้ย
มันมันมันเต็มรถเข็นนะ
นะแล้วเอาไปไหนอ่ะ
ตามพี่มาไป checkpoint ยังไงล่ะ checkpoint อุ้ย
พี่วิน
<laughs> กลัวร้อนก็เลยพัดให้
หนูปิดประตูก่อน
เออช่วงนี้มันหน้าร้อนไง
พี่เมื่อกี้มันมีตัวปลอมของหนูอยู่ที่บ้านด้วยอะหนูเดินไปเจอตัวเองอะ
เป็ดมาอีกแล้ว
อ๋อ
เป็ดตามพี่ไปแล้ว
<laughs> ได้เลย อย่าจับเป็ดอย่าจับเป็ด
เนี่ยตามพี่แล้ว
อย่าจับเป็ดนะ ถ้าเกิดผมจับเป็ดจะเกิดอะไรขึ้นรู้ไหม อุ้ยโดนอะไร ไปโดนอะไรอ่ะ หัวกระแทกพื้นตายเหรอ เป็นยังไงพี่ สื่อวิญญาณได้ไหม พี่ไม่ได้ท่องคาถาไง
เหนื่อยเลย
พี่อย่าเพิ่งกดนะ
เฮ้ย โอ้โอ้
อุ้ยเอา
นี่ก็ อีกคนหนึ่ง
<laughs>
อะไรกันครับเนี่ย ผมเลือดไม่พอซะด้วยฉีกทุกสองคนนะแต่ต้องเอาไปเครื่อง
เอาพี่เอาพี่เอาเลือดเอาเลือดเหรอ
ใช่มันมันใช้เลือดเยอะเอาไปเครื่องดีกว่า
โอเคเอาไปเครื่อง
ดูพลัง
อ๋อชุบชีวิตมันแลกกับการใช้เลือดนะทุกคนนะ เราอาจจะไม่รู้
บางครั้งแหละบางครั้งมันก็ มันมี ร้อยห้าสิบสองโอ้โหแสนห้าพัน
แน่นอนว่าเรามหาเศรษฐี เอาหมดทุกอย่าง ใครผิดเนี่ย
คุณทำไมมัน มันมืดลงแปลว่าพอไฟมันมืดลงก็คือมอนเกิดเ
พี่ไปยืนขวางทางทำไมอ่ะเป็ดมันขวางประตูหนูยีบเอาของ
ใช่
ดี๋ยวถุงเงินหาย
มาใส่อยู่
<laughs>
อ๋อมันแล้วอ๋อมัน
สรุปคือคนยืนผิด แล้วพี่ขอโทษถ้างั้น
ใช่พี่แบ่งเลือดให้หนูเลยม
พี่เหลือัเลือดสามสิบ
นมีไอตัวนั้นนะพี่
อืม ต่อหน้าหนูเลย
เออ mimic โอ้ย
อีกคนหนึ่ง
เอ้า
โดนไอ้นายิง
เราจะแท้ตานี้ก็ได้นะถ้าสาวกลับยานไม่ได้
ไอ้นามันยิงคมมากพี่ อ่า
คือคนหนึ่งก็แบบ คนหนึ่งยังเจอลุมโดนมอนลุมคนเจอลง แต่แต่เริ่มกลับได้อยู่แหละเราเอา checkpoint ใกล้
มันจะมี mimic ดักเราที่บ้านตัวหนึ่งอ่ะพี่
โอ้โห
แล้วพี่วินอ่ะพี่วินไปอ่ะ
เราอุตส่าห์เคยเคยเป็นตัวกลับมา
อุ๊ยหัวพี่วินอ่ะ
ไม่ต้องเลย เอาทำไม
<laughs>
ลูกปืนดักอยู่เดี๋ยวก็ตาย
หัวพี่วินอยู่ไหนอ่ะ
โดนโดน double kill กัน ตุ้ม
ไม่ทันหรอก
อืม
สวัสดีฮะ
หลบไม่ทันน่ะ
กลับไปแค่นี้นะ
โดนเก็บสามเลยไอ้นะ triple kill
ไม่นะ
แล้วคือไปบ้านอ่ะเจอเจอตัวอุบอิบอ่ะแบบไม่แต่งตัวเลยเลยอยู่ที่บ้านหนึ่งตัว
โอ้โห โดนดัก
มันดักอยู่ตรงแบบทางขึ้นยานอ่ะ
ทันปะทันปะ
เอาละ
ต้องเชื่อมั่นในตัวน้องเขาว่าจะวิ่ง นิดเดียวจะถึงยานแล้วอีกนิดเดียว ไม่มีเราไม่มีอีกบ้านแล้วใครมีอีกดัก
ถ้าผมฟื้นเอ้ย ไม่ได้ฟื้นละ
อุ้ยชิบหาย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยไอไอนี่ไอนี่ไม่
น้ำตายไอโคเวอร์
<laughs>
เอาวิลีใหม่หนึ่งเลย
โอ้ my god หวังว่าทุกคนจะสนุกและมีความสุขกับการรับชม ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย